วันนี้มีโยมมา ถวายสังฆทาน ด้วยสาเหตุว่า ขับรถไปชน เสาไฟฟ้า ล้มไปต้นหนึ่ง คงจะเป็นเสาเหล็กนะ หลับในแค่วูบเดียวแค่นั้นเอง นะ รู้ตัวอีกทีก็ นั่งงงๆนะมือคลำตามตัวเองเอ๊ะไม่บาดเจ็บอะไรนะ ที่ว่ารัดเข็มขัด แล้วก็โชคดีว่า รถมีประกัน นะ ไม่งั้นจ่ายค่าเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งเป็นแสน นะ รถก็พังไปเรียบร้อย ก็ได้โอกาสเปลี่ยนรถใหม่นะ ความความตายใกล้นิดเดียวจริงๆนะ แค่แวบเดียว นะ พอตำรวจมาถึงก็ จับเป่าดูว่ามีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายหรือเปล่าก็บอกว่าไม่มีเพราะไม่ได้ดื่ม นะ แล้วก็ถามหา ของดีว่ามีของดีอะไรเนี่ย แต่ปกติถ้าชนเละขนาดนี้นี่ อย่างน้อยก็ต้องนอนโรงพยาบาลนะหรือไม่ก็ตาย นี่ทำไมไม่เป็นอะไรเลยนะ บางทีเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ นะก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะ ว่าเป็นเพราะอะไรนะ นะทำไมไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้รับอันตรายเวลาประสบอุบัติเหตุทำไมบางคน ก็ตายง่ายดายเหลือเกินเงี้ยนะ นะ ดีจะไปเอาหลักวิทยาศาสตร์ที่ไหนมา ตอบคำถามพวกนี้ก็ยากนะ มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม นี่พอพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรมหลายคนก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ย นะไม่เชื่อก็ช่างเขานะ นะพอเรา นะล่วงกาลผ่านวัยไปเรื่อยๆนะมันจะค่อยๆเข้าใจเรื่อง กฎแห่งกรรมมากขึ้นเองนะ นะเมื่อเช้านี้โยมไป พร่ำพรรณนาฟังถึงเรื่องของชีวิตตัวเอง นะ อยู่กับครอบครัวที่ ไปมีครอบครัวที่ ไม่น่าปรารถนาสักเท่าไหร่นะ ไปเป็นภรรยาทาสนะ เจอแต่เรื่องที่ บีบคั้นจิตใจเกิดเกิดความทุกข์เยอะแยะมากมาย นะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะทำไมต้องไปเจอแบบนั้น แล้ววันหนึ่งก็ มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรม นะมันเหมือนหาคำตอบอะไรก็ไม่รู้ในชีวิตมาตลอดทั้งชีวิตอย่างเงี้ยนะ นะ พอได้ปฏิบัติธรรมก็ทุ่มเทเอาเป็นเอาตาย มีความรู้สึกว่าชีวิตมันทุกข์มามากพอแล้ว ไม่อยากจะทุกข์แบบนี้อีกแล้วเงี้ยนะ นะนี่น่าสนใจดี นะ คือว่าฟังดูแล้วเนี่ยก็ ก็เข้าใจนะ นะเข้าใจว่าเออชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ บางคู่เขาก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะเหมือน ผีเน่ากับโลงผุนะ <laughs> อยู่ก็ไม่มีความสุขอะไรนะคู่เวรคู่กรรม นะ แต่ก็ต้องอยู่ นะทั้งที่ไม่มีความสุขแต่ว่าจำเป็นต้องอยู่จำใจต้องอยู่อยู่กันไปอยู่งั้นนะ นะบางคู่ก็รักกันดีงั้นนะ นะ ต่างมีมานะทิฏฐิของตนเองอะไร นะ อยู่เพื่อที่จะเอาชนะกันอย่างเงี้ยแต่อยู่งี้ก็อยู่ลำบากหน่อยนะ นะ นี่ก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเหมือนกันแต่จะว่าไปแล้วนะทำไมจะต้องมาเจออย่างนี้ด้วย นะทำไมที่ดีๆกว่านี้มีเยอะแยะ ไม่ไปเลือกมันทำไมอยู่ๆต้องมาเจอคนประเภทอย่างนี้อย่างนี้ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไม่รู้จะเอาวิทยาศาสตร์ไหนมามาอธิบายเหมือนกันบาง บางทีเป็นอย่างนั้น ถ้าเรา ค่อยๆสังเกตดูนะชีวิตของคนรอบข้าง นะชีวิตของเราเองที่เราประสบพบเจอมาเนี่ยมันจะค่อยได้คำตอบ ของชีวิตมาทีละนิดนะ นะเหมือนจาก จุดหนึ่งไปหาอีกจุดหนึ่งจุดนี้ก็ส่งต่อไปยังจุดนี้ นะอีกจุดนี้ก็ส่งต่อไปยังอีกจุดหนึ่งอยู่งั้น นะให้มันต้องได้เจออะไรที่ บางเรื่องมันไม่ได้อยากอยากจะเจอแต่ต้องเจอต้องพบ นะ บางเรื่องก็ คาดการเอาไว้นะแต่ส่วนมากไอ้ที่คาดการไว้ไม่ค่อยจะได้เจอสักเท่าไหร่นะ เพราะส่วนมากเราก็คาดหวังว่าเราจะเจอความสุขกันทั้งนั้น นะแต่พอเข้าจริงแล้ว ชีวิตที่ต้องเจอจริงนะมันไม่ได้สุขอย่างที่เราคิดไว้หรอกนะ มันมีเหตุการณ์อะไรเยอะแยะ ในขณะที่เราเจออยู่นั้นบางทีก็ทุกข์ปางตายนั่นแหละ นะ พอมองย้อนหลังไปเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าไม่รู้รอดมาได้ยังไง นะนะในขณะนั้น มันทุกข์แทบตายมันคิดอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำไป นะนี่อะไรฉุดรั้งเอาไว้นะ นะมาถึงวันนี้ได้ยังไงถึงวันนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าเออ ขอบคุณเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะ นะทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น นะ คือถ้าไม่เข้มแข็งก็ตายไปแล้วอะไรเงี้ยนะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น บางทีไม่มีทางเลือกนะ นะ แต่ว่าแล้วมันไม่ได้มีอะไรให้เราเลือกนักหนาหรอกไอ้ที่เราเลือกไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะได้นะ นะที่ได้นี่ก็ไม่ไม่ค่อยจะได้เลือกสักเท่าไหร่หรอกส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะทุกเรื่องราว นะทำไมถึงจะอยู่เป็นแค่นั้นเอง อยู่กับมันให้ได้ นะแล้วอยู่ยังไงให้อยู่ อย่างมีความสุขนะอยู่อย่างเหนืออารมณ์ ทั้งหลายที่มันกระทบเข้ามาอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ของประสบการณ์ตรงชีวิตนะ นะที่เราจะต้องเจอมัน นะยิ่งถ้าเวลาที่เรา ฝึกปฏิบัติด้วยแล้วนี่ ไอ้ที่จะต้องเจอที่มันแรงมากกว่าเดิมอีกเป็นสิบเท่านะบางที มันมีเหตุการณ์ต่างๆอะไรที่มันรุนแรงโผล่เข้ามา ทดสอบทดลอง นะ ว่าเอาอยู่ไหมนะไอ้ที่คิดว่า เราฝึกมา ดีแล้วนี่แหละนะ ไอ้ที่คิดว่าเราแน่แล้วเนี่ยนะพอเจอของจริงเนี่ยมันแน่จริงหรือเปล่าเงี้ยนะ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องไป สังเกตเอาเอง นะ มันจะมีเหตุการณ์ซ้ำๆอย่างเงี้ยนะนะ ทุกเรื่องโน้นโผล่มาทุกเรื่องนี้โผล่มาอะไรเงี้ยนะ นะให้เราได้เรียนรู้กัน นะทีนี้พอเจอบ่อยเข้าบ่อยเข้า มันจะเริ่มยอมรับได้เอง วางใจกับมันได้อย่างถูกต้อง ไม่งั้นพุทธเจ้าคงไม่ บอกว่า คงไม่ตรัสว่าทุกข์นั้นเป็นความจริงอันประเสริฐนะเป็นทุกขะอริยสัจ นะอันนี้มันก็จะประเสริฐเฉพาะสำหรับบางคนแค่นั้นแหละไม่ใช่ประเสริฐกับทุกคนด้วยนะ นะสำหรับคนที่ฝึกใจตัวเองเนี่ยนะ ความทุกข์ก็เป็นเรื่องประเสริฐนะ คนที่ไม่ฝึกใจตัวเองความทุกข์ก็เป็นเรื่องของความซวย ความโชคร้าย แค่นั้นเอง ถ้าเราฝึกใจตัวเองเนี่ยเราจะยิ้มรับความทุกข์ได้นะ ความทุกข์อะไรที่มันโผล่มาที่เราไม่ได้คาดฝันเราจะต้องเจอมันนี่แหละ นะ พอพบเจอมันแล้วมันจะเป็นเครื่องวัดใจเรานะ นะใจเราก็เพื่อมทุรนทุรายวุ่นวายไปกับมันไหมนะ นะถ้าใจเรา ตั้งมั่นอยู่ได้นะ แม้จะมีหลงความหลงทุกข์ไปกับมันบ้างเนี่ยนะ แต่ว่าจะอยู่ไม่นานนักนะแล้วกลับมามีสติ รู้อยู่ได้อย่างเงี้ยนะอันนี้ก็แปลว่าใช้ได้ นะแต่ถ้าเกิดว่าพอความทุกข์กระทบเข้ามาแล้วก็ จมไปกับมันเลยอย่างเงี้ยนะปรุงแต่งคิดต่อ นะทุกข์ซ้ำๆซักๆจากความคิดของตัวเองนะย้ำๆเข้าไปอยู่งั้น นะถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าไอ้ที่ฝึกมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลย นะวันเวลาเราเจอครั้งแรกเนี่ยอาจจะยัง รับไม่ได้นะสู้ไม่ไหวนะ นะแต่พอเจอบ่อยเข้าเนี่ยมันจะ ตัวสติมันจะเข้ามาเตือนเราเองนั่นแหละ นะเหมือนในร่างกายเรามีเซ็นเซอร์อย่างเช่น ตอนนี้เห็นมีข่าวทาง เทคโนโลยีว่าญี่ปุ่นสามารถผลิตผิวหนังเทียมให้เหมือนกับ นะผิวหนังมนุษย์แท้ๆได้แล้วเงี้ยนะ นะผิวหนังของมนุษย์เป็นยังไงสมมติว่าเรานิ้วกดลงไปตรงไหนแตะแค่ไม่ถึง ไม่ถึงมิลเนี่ยนะฮะ แตะตรงไหนเราจะรู้สึกได้ใช่ไหมมันมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ นะประสาทสัมผัสของเรานะ นะรับรู้ได้อย่างนี้มันนุ่มนวลอันนี้มันแข็งกระด้างอย่างนี้มันร้อนมันเย็นอะไรเงี้ย นะมันจะรู้สึกได้นะ นะอันนี้เขาทำออกมาได้แล้วนะ นะ มันไอเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ทางร่างกาย นะเวลาเราเจอ ความร้อนอย่างเงี้ยนะไปจับอะไรร้อนเนี่ยมือมันจะกระตุกกลับมาเองเงี้ยนะเลยเวลาไปกระทบอะไรที่มันเจ็บปวดอย่างเงี้ยนะ นะมันจะเคลื่อนไหวป้องกันตัวเองโดยอัตโนมัติ นะมันถึงรวมถึงตัวประสาทสัมผัสอื่นๆด้วยทางตาหูจมูกลิ้น เหมือนกัน นะ มันจะเป็นอัตโนมัติของมันอย่างนั้นถ้ารู้สึกว่า มันก่อให้เกิดความเจ็บปวดอะไรขึ้นมาสักอย่าง นะที่จริงแล้วใจเราก็มีเซ็นเซอร์อย่างนี้แหละนะ เซ็นเซอร์ตัวนี้คือสติ นะสติ ที่เราอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยจะมีนี่แหละนะ นะต่อให้เป็นสติธรรมดานะ สติที่ไม่ใช่ตัวสัมมาสติเนี่ย นะทุกคนมีอยู่ สติที่จะไว้ป้องกันตัวเองเนี่ยนะป้องกันอันตรายต่างๆ นะที่จะเกิดขึ้นกับใจเราอย่างเงี้ย ฉะนั้นคนที่เจอความทุกข์ซ้ำๆซ้ำเนี่ยเขาก็อยู่ได้นะ นะวิ่งหนีจากทุกข์หนึ่งแล้วก็วิ่งไปหาอีกทุกข์หนึ่ง นะอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะแต่ว่าคนที่ฝึกสัมมาสติเอาไว้นะรู้กายเวทนาจิตธรรม อยู่บ่อยๆเนี่ย นะ เซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะแตกต่างมัน ไม่ใช่แค่เตือนแค่นั้นนะมันจะมีตัวปัญญาตามมาด้วย นะเตือนแล้วมันจะหาทางออกจากความทุกข์นั้น ว่าถ้ามันเจอความทุกข์แบบนี้อีกในความทุกข์แบบนี้เนี่ยเหตุการณ์อาจจะแตกต่างกันไปนะ นะอย่างเช่นความทุกข์ซ้ำๆที่มันทำให้จิตมันเศร้าหมอง จิตมันตื่นกลัวจิตมันทุรนทุรายจิตมันกระวนกระวายจิตมันวิตกกังวลอะไรเงี้ยนะ นะอันนี้สภาวะภายในเนี่ยอันนี้ของจริงเหตุการณ์อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะแต่สภาวะภายในจิตของเราเนี่ยมันคล้ายๆเดิมนั่นแหละ นะเกิดด้วยอำนาจของโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างแล้วแต่ นะตัวสัมมาสติจะเป็นตัวคอยเตือน นะตัวปัญญาจะเป็นตัวคอยตัดนะ เตือนแล้วก็ตัดนะ นะอยู่เงี้ยอยู่ตลอด นะต่อไปพอเจอเหตุการณ์ที่ทำให้จิตเศร้าหมองเป็นอกุศลขึ้นมาเนี่ย นะมันจะเข้าไปจัดการอย่างรวดเร็วเพราะมันรู้แล้วว่า ถ้าขืนปล่อยคาราคาซังอย่างเงี้ยมันจะเป็น ภาระของจิต จะทำให้จิตมันดิ่งจิตมันจมอยู่งั้นนะ นะ พอจิตเป็นอย่างนั้นแล้วมันไม่สบายมันจะรู้สึกเองนะ นะรู้สึกมันอึดอัดอะไรอยู่ข้างในนะมันไม่สบาย นะนักภาวนาหลายคนก็จะเป็นอย่างนั้นเอ๊ะวันนี้ทำไม ปฏิบัติแล้วใจมันอึดอัดยังไงก็ไม่รู้มันไม่โปร่งโล่ง นะนิดๆหน่อยๆแค่นี้มันสังเกตเห็นละ ทีนี้คนไม่ภาวนาเนี่ยบางทีมันไม่เห็นหรอก มันไประบายออก กับคนรอบข้าง ระบายออกจากโดยการดูหนังฟังเพลงอะไรไปตามเรื่องนะแต่คนทั่วไปจะเป็นอย่างนั้นเวลาความทุกข์มันบีบคั้นเข้ามา มันไม่ได้มาดูจิตตัวเองมันดูแต่คนอื่น นะ เฮ้ยเบื่อไปหากินเหล้าดีกว่าแค่นั้น ไปเที่ยวดีกว่าไปดูหนังฟังเพลงดีกว่าอะไรเงี้ย นะส่วนมากก็จะวิ่งหนีพยายามวิ่งหนีความทุกข์ที่มันวิ่งหนีไม่ได้นะ ก็อยู่แค่นั้น นะช่วงนี้ช่างมาทำงานในวัดเยอะนะถามใครก็คล้ายๆกัน นะ ไม่รู้เดือนนี้จะรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะส่วนมากก็ส่งบ้านบ้างส่งรถบ้างส่งลูกเรียนหนังสือบ้างอะไรเงี้ย นะว่าเอาเห็นมีงานเยอะๆเยอะแยะทำไมไม่รอดโอ้อาจารย์เอ้ยเป็นอย่างนี้แหละ นะก็บ่นงุบงิบงุบงิบให้ฟังงึมงำให้ฟังตามเรื่องของเขา นะถามใครก็พอๆกัน นะ คือพยายามที่จะ หนีจากทุกหนึ่งไปหาอีกทุกหนึ่งหนีจากทุกหนึ่งไปหาอีกทุกหนึ่งอย่างเงี้ยอยู่ตลอด เป็นเหมือนกันหมด นะทีนี้ถ้าเกิดว่า เจอทุกข์แทนที่จะหนีก็รู้ทันมันนะ นะทุกข์อะไรโผล่ขึ้นมาก็รู้ทันมันนะ นะไอ้การรู้ทันทุกครั้งนี่แหละมันทำให้เราไม่ไปสร้างกรรมใหม่ขึ้นมานะไอ้การที่พอมีความทุกข์แล้วก็จมอยู่กับมันแล้วก็ปรุงแต่ง คิดต่อไปสารพัดเนี่ยนั่นแหละคือไปสร้างกรรมใหม่ อย่างน้อยก็เป็นมโนกรรมนะเป็นกรรมทางใจ นะไอ้กรรมทางใจเนี่ยแหละมันจะส่งต่อไปยังวจีกรรมกายกรรมต่อไปนะ นะเวลาใจมันเศร้าหมองเนี่ยเวลาจะพูดอะไรออกมาก็พูดแต่เรื่อง ที่เป็นอกุศลนะจะทำอะไรก็ทำแต่เรื่องที่เป็นอกุศลแค่นั้นเอง แต่ถ้ามโนกรรมนั้นเป็นฝ่ายกุศลกรรมเนี่ย เวลาจะพูดจะทำก็เป็นฝ่ายกุศลขึ้นมานะ นะมันถ้าเรามีสติรู้ทันมันอยู่เงี้ยก็มันก็ตัดกรรมไปในขณะนั้น ผ่อนหนักให้เป็นเบา นะถ้ากรรมมันแรงจริงนะ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะสมมติเอาไปประสบอุบัติเหตุ ต้องเจ็บตัวต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ย นะคนทั่วไปก็จะทุกข์ไปสารพัดนะแล้วก็ นะโทษโชคชะตาวาสนาฟ้าดินอะไรไปตามเรื่องนะ สวยเพราะอย่างงู้นอย่างนี้ นะจมแล้วก็ปรุงแต่งจะเอาเงินไหนมารักษา ญาติพี่น้องจะลำบากไปกับเราไหมอะไรนะจะเศร้าหมองจมดิ่งไปเรื่อย นะแต่ถ้า มีสติรู้ทันนะก็จะยอมรับมันได้อ้าวเจ็บก็เจ็บสิปวดก็ปวดป่วยก็ป่วย นะทำอะไรไม่ได้ถึงเวลาที่มันจะต้องเป็นนะ ก็ยอมรับมันได้ นะอาจจะยอมรับได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ยังดีกว่าไม่รู้เรื่องเอาซะเลยนะไม่รู้ทันเอาซะเลยอย่างเงี้ยนะ นะนี่พอ เริ่มยอมรับได้นะรู้มันบ่อยๆเข้าเดี๋ยวมันค่อยๆคลายไปเองนะ นะแม้จะต้องประสบกับ เหตุการณ์นั้นไม่พึงประสงค์แต่ว่าอย่างน้อยก็รักษาจิตตัวเองไว้ได้ ไม่ไปต่อยอดกรรมให้กับตัวเอง นะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ไปฝึกฝนตัวเองนะ ใครก็ฝึกให้เราไม่ได้นะเรื่องอย่างนี้นะ นะ นี่บางคนก็เวลาจะประสบพบเหตุอะไรขึ้นมาก็ไปทำบุญนะ แต่ว่าเรื่องเป็นเรื่องนี้ดีไหมดี นะ อะไรก็ตามที่เป็นเหตุให้เราได้ทำบุญดีทั้งนั้นนะ อะไรที่เป็นเหตุให้เราได้ทำความดีดีทั้งนั้นนะ แม้จะเป็นเรื่องโชคร้ายอะไรก็ตามเถอะนะ ดีแต่ว่าอย่าเอาแค่ทำบุญภายนอกนะ นะทำบุญให้มันถึงภายในด้วย นะภายในคือ นะทำไงใจเราถึงจะไม่ทุกข์ไปกับเหตุการณ์ร้ายๆพวกนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่ใครก็มาฝึกให้เราไม่ได้เราต้องฝึกตัวเอง นะแล้วมันแปลกว่า คนที่บางทีอยู่กับชีวิตที่มันย่ำแย่อย่างเงี้ยนะพอฝึกจิตตัวเองไป นะได้สักระยะหนึ่งสภาวะเริ่มเดินหน้าเริ่มวางใจได้อย่างถูกต้องแล้ว เลิกโกรธเลิกเกลียด ไม่ประเภท ตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนเมื่อก่อนนะ เพราะบางทีเวลาเจอ ชีวิตครอบครัวที่มันแย่ๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้แปลว่าคู่ชีวิตเราแย่นะบางทีเราเองก็แย่ด้วยนั่นแหละ นะ ลบกับลบมาเจอกันก็ยิ่งพังหนักเข้าไปใหญ่ก็แค่นั้นเอง อกุศลกับอกุศลมาเจอกันก็ยิ่ง หนักไปกว่าเดิมแค่นั้นเอง นะทีนี้พอเราปรับใจของเราเป็นกุศลขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะมีสติรู้ทันตัวเองอยู่บ่อยๆนะต่อให้เขาเป็นอกุศลก็เรื่องของเขานะเราก็รักษาใจตัวเองเนี่ยไม่ตอบโต้ไม่วุ่นวาย ใช้ชีวิตอย่างมีเหตุมีผลไม่ใช้อารมณ์เป็นหลักเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยนะ จะรู้สึกได้เองว่าเออชีวิตดีขึ้นนะ นะจากที่เขาไม่ฟังเขาก็ฟังมากขึ้น จากที่ไม่ยอมเขาก็ยอมเรามากขึ้นนะ นะ อะไรที่จะเป็นเหตุในการโต้เถียงทะเลาะเบาะแว้งเบาบางลงไปนะ เห็นไหมเป็นเหตุตัดกรรมไปในตัวไม่ต้องไปรอว่าจะต้องไปทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรที่ไหนหรอก มันทำบุญในที่ใจตัวเองเดี๋ยวนี้แหละอย่างเงี้ยนะ ถ้าเรารู้จักรักษาใจตัวเอง มันก็จะเป็นอย่างนั้น นะก็ฝึกไปนะ นะ เพราะว่าในชีวิตของเราเองนี้ต้องเจอทุกข์อีกเยอะนะเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ก็จะโผล่มาหา เราเยอะที่เราจะต้องเรียนรู้ประสบพบเจอนะถ้าเราฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้มันก็จะช่วยเราได้มาก นะไปรอตอนที่เราไม่มีกำลังที่จะ ฝึกไม่มีกำลังที่จะเรียนรู้แล้วเนี่ยตอนนั้นมันจะไม่ไหวเอาแค่นั้นแหละ นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน